เทคโนโลยีฮาร์ดดิสก์ HDD ที่เป็นกลุ่มของข้อมูลสำคัญในวงการไอทีมีการพัฒนาที่อยู่ในระดับสูงอย่างต่อเนื่อง ทั้งในเรื่องของความจุและความเร็วในการบันทึกและอ่านข้อมูล ทั้งนี้เป็นสิ่งสำคัญต่อการเติบโตของศูนย์ข้อมูลและการเก็บข้อมูลในปัจจุบัน และเมื่อพูดถึงการพัฒนาทางฮาร์ดดิสก์ทั้งคุณและผู้อ่านอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับ Toshiba ซึ่งเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงในวงการนี้ทั้งในเรื่องของความมั่นใจและความน่าเชื่อถือ ซึ่งได้มีการประกาศความสำเร็จในการพัฒนาเทคโนโลยีฮาร์ดดิสก์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ คือเทคโนโลยีซ้อนจานแม่เหล็ก platter ถึง 12 ชั้นใน HDD ขนาด 3.5 นิ้วมาตรฐาน การซ้อนจานแม่เหล็กถึง 12 ชั้นนี้ เป็นการทลายขีดจำกัดที่คู่แข่งยังทำได้สูงสุดเพียง 10 หรือ 11 ชั้นเท่านั้น ซึ่งจะช่วยให้ Toshiba สามารถผลิตฮาร์ดดิสก์สำหรับศูนย์ข้อมูลที่มีความจุสูงถึง 40TB ได้เร็วที่สุดภายในปี 2027 แต่คำถามที่เกิดขึ้นก็คือ Toshiba ทำอย่างไร จึงสามารถเพิ่มจำนวนจานแม่เหล็กได้อีกถึง 20%ในพื้นที่จำกัดของ HDD ขนาด 3.5 นิ้ว คำตอบคือ การย่อส่วน และการพัฒนาวัสดุใหม่ Toshiba ได้ออกแบบชิ้นส่วนภายในชุดจานแม่เหล็กขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะซึ่งเปลี่ยนมาใช้จานแก้วแทนอลูมิเนียมที่เป็นวัสดุเดิม ซึ่งมีความทนทานสูงกว่าและสามารถผลิตให้บางลงได้มาก การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงแต่ทำให้สามารถเพิ่มจำนวนชั้นของจานได้ แต่ยังช่วยเพิ่มเสถียรภาพเชิงกล และความแม่นยำในการหมุนทำให้ไดรฟ์มีความหนาแน่นในการบันทึกข้อมูล และเพิ่มความน่าเชื่อถือโดยรวม และเมื่อพูดถึงการบันทึกข้อมูลใน HDD ก็ต้องพูดถึงการแข่งขันระหว่างเทคโนโลยี Magnetic Recording MAMR และ Heat Assisted Magnetic Recording HAMR Toshiba จะนำเทคโนโลยี HAMR มาใช้กับฮาร์ดดิสก์รุ่นเรือธง 40TB ที่จะเปิดตัวในปี 2027 แต่ก็ยังศึกษาเทคโนโลยี HAMR อย่างละเอียด ซึ่งคู่แข่งอย่าง Seagate และ Western Digital ได้เดินหน้าพัฒนาเทคโนโลยี HAMR ไปไกลแล้ว ที่มีแผนจะเปิดตัวไดรฟ์ HAMR ความจุสูงถึง 100 TB ภายในปี 2030 การพัฒนาเทคโนโลยีซ้อนจาน 12 ชั้นนี้ ถือเป็นความสำเร็จทางวิศวกรรมที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับ Toshiba ซึ่งจะช่วยให้บริษัทสามารถแข่งขันในตลาดได้อย่างสูสี และยังมีจุดเด่นในเรื่องของความทนทานและความน่าเชื่อถือที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ดึงดูดลูกค้ากลุ่มศูนย์ข้อมูล Toshiba จะจัดแสดงและให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคโนโลยีซ้อนจาน 12 ชั้นนี้ ในงาน Idea Symposium ที่เมืองคาวาซากิประเทศญี่ปุ่นในวันศุกร์ที่ 17 ตุลาคม 2025 ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้สนใจในวงการไอทีที่ต้องการได้รับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ และการพัฒนาของวงการฮาร์ดดิสก์